มาดูโซโล่ชุดแรกครับแรกเป็นการโซโล่ unison ก็คือโซโล่พร้อมกัน ระหว่างน้ำหมีกับคุณเสกนะครับสาย1ช่องที่14ดีด3ครั้ง สาย2ช่องที่17ลงมาดันสาย1ช่องที่17ครับ ก็คลายลงมา สาย1ช่องที่14ขึ้นมาสาย2ช่องที่17อีกครั้งหนึ่งดันด้วยครับ แล้วก็ลงมาสาย2ช่องที่15สาย3ช่องที่16สาย2ช่องที่15ครั้งหนึ่ง แล้วก็สาย3ช่องที่16ครั้งหนึ่ง นี่ชุดแรกนะครับบอกไปชุดที่2เหมือนเดิมสาย1ช่องที่14 3ครั้ง สาย2ช่องที่17ลงมาสาย1ช่องที่17ดัน แล้วก็คลายลงมา คลายลงมาแล้วมาสาย1ช่องที่14แล้วขึ้นมาสาย2ช่องที่17สาย1ช่องที่14สาย2ช่องที่15 17สาย3ช่องที่16สาย2ช่องที่15แล้วขึ้นมาสาย3ช่องที่14ลักษณะนี้ ชุดที่2พอชุดที่3เหมือนเดิมอีก สาย1ช่องที่14ดีด3ครั้ง สาย2ช่องที่17ลงมาสาย1ช่องที่17ดัน สาย1ช่องที่14แล้วก็มาดันสาย1ช่องที่19ถอยไปช่องที่17สาย1ช่องที่14สาย2ช่องที่17สาย1ช่องที่17สาย1ช่องที่14จากนั้นสาย2ช่องที่17สาย1ช่องที่14สาย2ช่องที่15สาย3ช่องที่16สาย2ช่องที่17สาย1อีกครั้งหนึ่ง14สาย2ช่องที่15สาย3ช่องที่16ตรงนี้จะเล่น2ชุด อย่างเงี้ย 2ชุด พอชุดที่2ตรงนี้จะต่อเลย17จาก17สาย1ที่14สาย2ที่15เนี่ย สายนี้ สายนี้ สาย2ช่องที่17ที่มันคาอยู่นะชุดแรก17สาย1ที่14สาย2ที่15สาย3ที่16สาย2ที่17สาย1ช่องที่14ชุดที่2สาย2ที่15สาย3ที่16มาสาย2ช่องที่17สาย1ช่องที่14สาย2ช่องที่17 15สาย3ช่องที่16 14แล้วมาจบช่องที่16สาย3อย่างนี้ชุดแรก นะครับ เดี๋ยวไปชุดต่อไป มาดูลายของคุณเสกนะครับสาย1ช่องที่14นิ้วชี้สาย2ช่องที่17จะเป็นตัวดันนะครับ สาย1จะดิดเบิ้ลเราดิดสาย2ที่17ก่อนดันขึ้นไปก่อน2 3 4 5 6 7 8ค่อยๆคลายลงมาแล้วก็ pull off มา15สาย3ช่องที่16สาย2ช่องที่15ถอยมาช่องที่14ที่มาสาย3ช่องที่16 15 14 15 16สาย2ที่15สาย3ช่องที่16ลงมาสาย2ช่องที่15 17 15ขึ้นมาสาย3ช่องที่16จากนั้นมาดัน2ชุด นะครับ2ชุดตรงนี้ สาย2ที่17เหมือนเดิม2จะมาคาที่สาย1ช่องที่4ที่เราดีดเบิ้ล2ครั้ง พอหลังจากเราเบิ้ลตรงนี้ 17 14 19 14 17 14ขึ้นมาสาย2ช่องที่17ลงมาสาย1ช่องที่14 2ครั้ง17 4 19 14 17สาย1ช่องที่14สาย2ช่องที่17สาย1ช่องที่14ครั้งหนึ่ง ขึ้นมาสาย2ช่องที่15 17สาย2ช่องที่14 pull hammer on มา15แล้ว pull off มา14สาย3ช่องที่16แล้วมาลงสาย2ช่องที่14ขึ้นมาสาย3ช่องที่16 pull off มา14ขึ้นมาสาย4ช่องที่16ข้อทาบ มาสาย3ช่องที่16ขึ้นมาสาย3สาย4ช่องที่16ลงมาสาย3ช่องที่14นั่นแหละ จากนั้นก็สไลด์ สาย4ครับมาตรงไหนตรงไหนก็ได้แล้วก็มาลงที่ช่องที่16สาย3ช่องที่14ขึ้นมาสาย4ช่องที่16ถอยหลังมาช่องสไลด์ถอยหลังมา14 pull off มา12แล้วขึ้นมาสาย5ช่องที่14หมดแล้ว ทีนี้เรามาดูลายของน้าเล็กนะครับ สาย3ช่องที่7 ดีดหนึ่งครั้งแล้วก็ครั้งที่2ครั้งที่2สั่นสาย ขึ้นมาสาย4ช่องที่9สาย3ช่องที่9ดัน กลับช่องที่7ขึ้นมาสาย4ช่องที่9สาย3ช่องที่7ดันสาย3ช่องที่9 สาย3ช่องที่9ชุดสุดท้ายเนี่ย ย้ำก่อนครั้งที่2ถึงจะดีดครั้งที่2ถึงสั่นสายค่อนข้างแรงๆฮะ ชุดแรกเนี่ยสาย3ช่องที่7ดีด2ครั้งครั้งที่2สั่นซ้ายขึ้นมาสาย4ช่องที่9ดันสาย3ช่องที่9นี่ก็ดันขึ้นก็คลายลงมาเลย ทำช่องที่7 2ครั้งขึ้นมาสาย4ช่องที่9สาย3ช่องที่7จากมาก็ขยับมาเป็นช่องที่9ของสาย3 1ครั้งครับครั้งที่2สั่นสายค่อนข้างแรง แล้วมาสาย2ช่องที่7ดีด2ครั้ง แล้วดันสาย2ช่องที่10ลงมาสาย1ช่องที่7มา pull off ช่องที่10กดช่องที่10ก่อนนะ pull off มา7แล้วก็ขึ้นมาสาย2ช่องที่10ไหลมา12สาย1ช่องที่10สาย1ช่องที่12ดัน ดีด1ครั้งแล้วก็ดัน ต่อไปสาย1ช่องที่14 15 17ดัน คลายลงมาเป็น17สาย1ช่องที่14 15สาย2ช่องที่17สาย1ช่องที่14สาย2ช่องที่15 17 14แล้วก็มาช่องที่15แล้วก็ hammer on pull off 14 15 14 15 14จะน่าจะเป็นลูก speed สาย1ช่องที่17สาย1ช่องที่14 15 hammer on กับ pull off ครับ สาย2ก็เหมือนกัน ช่วงสาย2นี่จะมี17 15แล้วก็14 15 hammer on pull off ตรงนี้จะเป็นกึ่ง speed ผมก็ฟังไม่ค่อยชัดเหมือนกันนะครับว่าลายของน้าเล็กนี่ค่อนข้างเร็วนิดนึง ก็เอาเป็นที่เข้าใจแล้วกันครับ16กับ14สาย4ก็เป็น10 16กับ14เหมือนกัน ถอยมาช่องที่12 12 14 สาย 5 ก็ 14 12 14 ลงมาสาย 2 สาย 4 ช่องที่ 12 14 ลงมาสาย 3 ช่องที่ 11 12 คุณออฟมา 11 ขึ้นมาสาย 4 ช่องที่ 14 ลงมาสาย 3 ช่องที่ 11 12 ดันสาย 3 ช่องที่ 14 นี่เล่นค่อนข้างเร็วเล่นเงี้ย ตรงนี้น่าจะเป็นความน่าจะดีดเบิ้ลเนี่ยตรงนี้ สลับกัน 16 14 16 14 ตรงนี้ก็สาย 4 ก็เหมือนกัน 16 14 16 14 16 14 16 6 4 16 14 แล้วถอยมาช่องที่ 12 12 14 12 แล้วก็มาสาย 5 14 12 14 12 สาย 4 14 แล้วลงมา 11 มาลงสาย 3 11 เจอ 12 ขึ้นมาสาย 4 ที่ 14 แล้วก็ค่อยลงมา 11 12 14 ดัน เอาแค่ใกล้เคียงพอครับผมฟังก็ไม่ค่อยชัดเหมือนกัน ขอมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้